จงปรากฏออกมา
สวัสดีค่ะ ไอซ์ ภรภัสสรค่ะ รับบทเป็นแมรี่ในโปเกมอน เดอะมูฟวี่ อภิมหาศึกฮูป้าถล่มโลกค่ะ
ไม่เป็นไรนะฮูป้า จะหายไปเหรอ
ก็สำหรับตัวละครแมรี่นะคะ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นตัวละครที่มีจิตใจดี สวยๆ งามๆเนี่ยแหละ ก็คล้ายๆกับตัวจริงของไอซ์ก็
อืม ซาโตชิคุง ฮะ พวกเธอรีบออกไปเร็วเข้า
จริงๆรู้สึกดีใจมากเลยที่ได้มารับบทเป็นแมรี่ เพราะเหมือนเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เรายังไม่เคยแบบไม่เคยลองพากย์เป็นตัวแบบผู้หญิงที่ดูเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ไม่เคยลองพากย์เป็นหนังใหญ่ขนาดนี้ด้วยค่ะ
ฉันลองบ้างนะ ผนึกคลายออกแล้วล่ะ
เอ่อแต่ว่าที่ยากก็คือก่อนหน้านี้ไอซ์เคยพากย์โปเกมอนมาแล้ว พากย์เป็นไอริสมาก่อน แล้วก็ไอริสเนี่ยจะเป็นเด็กๆ เราก็ต้องแบบเสียงเล็กเสียงน้อย พอมาเป็นแมรี่เนี่ยเราก็ต้องปรับเสียงให้แบบว่าดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ดูน่าเชื่อถือขึ้น เพราะว่าแมรี่เนี่ยเขาก็มีส่วนสำคัญกับฮูป้าเหมือนกันนะคะ
ในที่สุดพรที่ขอก็สำเร็จผล
ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ แฟนๆโปเกมอนนะคะ ห้ามพลาดเลย เพราะว่านอกจากประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นที่ที่สองเลยนะคะ ที่จะนำโปเกมอนอภิมหาศึกฮูป้าถล่มโลกมาฉายนะคะ ในวันที่ แปด ตุลาคมนี้ และนอกจากแฟนๆโปเกมอนนะคะ น้องๆหนูๆเด็กๆนะคะ ปิดเทอมแล้ว อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มาดูโปเกมอนกันเยอะๆนะคะ แปด ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
โปเกมอน เดอะมูฟวี อภิมหาศึกฮูป้าถล่มโลก